กทมวันที่2แล้วค่ะพี่น้องวันนี้เราจะไปบางแสนนะจ๊ะ คุณนะมือนี่แม่ครัวหัวร้อนกับสาวนุชชีนะคะออกกันเมารถตู้15เด็กๆไปบางแสนค่ะเดี๋ยวจังสิทายความสนุกความมวลซืนมาสู่พวกเจ้าเบิงเด้อรถตู้มาหาแล้ว เบิง รถตู้เป็นรถโรงเรียนว่าแม่นสิได้ไปเรียนเสมอ พร้อมแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะคณะทัวร์ นี่ สาวหมอลำซิ่งโอ้โหแต่งหน้าจัดเต็มมากแต่งเองเหรอคลิปนี้ขอแบบสนุกสุดๆปลดปล่อยสุดๆไปเลยนะจ๊ะ
แต่ละคณะคือแบบ ดีค่ะ
ป้านุชว่ะน้านุช อันนี้น้านุช
หน
จำชื่อได้ยังน้านุชน้าน้ำ
ู รู้จักกันหรือยัง หนูรู้จักกันหรือยังเพื่อนๆอ่ะ
อ๋อขึ้นรถตู้โรงเรียนแล้วก็ต้องทำความรู้จักกันซะก่อน
ไปเรียนซับมือ
ไหลรถถ่ายอยู่จิบก็ตลบนี่ล่ะ
น้าน้ำเบื้องหลัง
ท่านี่ถ่ายรูปแต่ละเที่ยก็ยากคนทั้งหมู่บ้าน
นู่นคุณต้องเทศท่าใด
เออเอาแม่มือขึ้นเออปากจืดจักหน่อยก้มหน้าลงจักหน่อยเอาตาเออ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 
จะพาไปไหนก่อนคะ
คาเฟ่บางแสนเชื่อว่าฉันไม่เคยไป
เอา โฟกัสตื่นป้านุชหลับแทน กำลังจะถึงแล้วค่ะเขาจะไปคาเฟ่ก่อนเด้อ ปลุกป้านุชเร็วถึงแล้วจะถึงแล้วตื่น ตื่นค่ะป้านุชตื่นค่ะ ใครจะมาสดใสเท่าเกิบฉันไม่มี
ถ่ายรูปแบบเพื่อสีงาม ถ่ายไหนกับบ่งามเพราะว่าคนมันบ่งาม งามแฮงนางเอกช่องสามผมตรงท่านไปบ่เบิด เออเอียงเอียงจังน้อยเอียงเอียงเอียงทั้งที เออเออ
อร่อยมาก นั่นคันว่าบัวจะได้จ่ายมันจดแล้วมันจดแล้ว
กระโจดไว้ตัวเนาะ
มันจดแล้วเท่าใดละเมื่อกี้นะ นวด หารถเมาอยู่ไสมากกว่านี้
พาลูกมาซับมือ
เบิ่งดูหนันถามเบิ่งเด้อโรงเรียนนี่ยัง
ประสาทมันกับเขาน้ำเฮาหรอกมึง
ไปอนุบาลมีน้อย
โรงเรียนซื้อประสาทพ่อประเด็น
<laughs> อันนี้คือรถตู้มาเที่ยวของ CEO จิตภักดีซันสกรีนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านพักแล้วนะคะ เราก็จะทำการประชุม <laughs> นะคะทุกคน
มาทำงาน
เนี่ยเจ้าบ้านค่ะ คุณหน้าคุณตาป้าโอนะคะ
กินอะไรคะ
อันนี้มาจะใส่นี่
มาจากบึงกาฬจ้า
ยังว่าพอกันอีกอยู่เนาะโอ้ยพวกข่อยละน้ำลงมา
เข้าเธอคนเดียวกับซุ่มได้สันเมื่อย
เดี๋ยวจะพาเมืองเด็กหน่อย
วาระ
จะอยู่ที่นี่หนึ่งคืนนะคะทุกคน นี่โอ้ย
กินอย่างเราไว้อันนั้นเด้
กินอย่างก็ได้อย่างก็ได้
เหล่าบวย
อันนี้ไว้
ไว้โฮกาเด้น
เราขาว
โอการ์เด้นโรเซ่พอ
เหล่าขาว
อันนี้เอา
เหล่าขาวโอ้ตำบกฮง
กินหมดทุกอย่างค่ะ แต่ว่าใครเป็นคนทำคะ
เดี๋ยว
โอเค ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวไอ้จังทาเบิงแนวกินที่เว้ามาด้วยค่ะหน้าตาจะออกมาแบบอลังการงานสร้างปานใดกาธนามาด้วย <laughs> โอ้ยแม่ย่านแม่ย่าน และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยค่ะคุณน่ะ ป้าอันนี้มีลาบมีกุ้ง ไปค่ะเขาไปเบิ่งข้างในว่ามีอย่างนี้ ป้า ทุกคน
ยอดมากค่ะ
แนวกินอันนี้ยังมาเบิดเป็นบอยังมีอีกเป็นบอ
ยังค่ะยังมีอีกค่ะแบบว่าจัดเต็มอลังการมากค่ะ
เดี๋ยวสิตำหุ้งสู้กินอยู่เด้อค่ะ
เอาเนี่ยผลงานเธอน่ะ
วันนี้มาถึงที่
ตำเหล้าโคกหนึ่งตำสัวโคกหนึ่งเนาะ
โอเค
อือหือ กินข้าวค่ะมันเนี่ย แบบคนเยอะอันนี้เราแยกมาเป็นอีกวงหนึ่งนะคะวงใหญ่จะอยู่โน่น มาค่ะ ส้มตำ
เตาแก๊ส เตาแก๊สอะไร เตาแก๊สคือภาษาพูดเตาแก๊สคือภาษาเขียนไง เราพูดสั้นได้
อือหือ